สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วงไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่
เช็คอินได้เปล่า
ไม่พูดละกันละอายใจ
า
เออ <laughs> ถือเต็มไปหมดเลย
ถูกต้องนะคะ
เอองงเหมือนกันนะคะ
งง
วันนี้เนื่องจากว่าทนไม่ไหวตอน
ทุกคน เรื่องงามยามดี
ตอนแรกว่าจะกลั้นแบบรวบต้องตอนที่
รวบ
เอ็ม วี หลักปล่อยแล้วค่ะแต่ว่า
มันกันไม่อยู่แล้ว
ไม่กลั้นละ ไม่กลั้นแหละก็เลย
อืม ไปก่อนแล้วกันซะหนึ่ง
ไปก่อนแบบกรุบกรุบกริบ
ไปก่อนละกัน
อืม
จริง
ให้มันหายคาใจ
นะคะ ใช่
อืม
กับผลงานโซโล่ของน้องเต้น นะคะ
วันนี้ที่รอคอย
รอคอ
ถูก
ย
สุด
ต้อง
แปดปีให้หลังกูงอมมากลูกมีโซโล่เราจะทุก
ๆอืม
ใช
คน
จริงจ้ะแม่
่
สาแก่ใจอีชอยสุดๆกู
กูนี่แหละจะง่อมแหละแก่แล้วเนี่ย
อืม
งอมแล้วจริงๆอันนี้จริงๆนะคะทุกคนก็น้องปล่อยมาเขาเรียกว่าเป็นกลิ่นกลิ่นก่อนที่จะ
เออ
อืม
เป็น title หลัก
ให้ชิมให้ชิม
ใช่เป็น track วิดีโอ
เนาะก็คือ track video Lie With You นะคะซึ่งก็แตกแตนคนทำ challenge ทั่วบ้านทั่วเมือง
mass มาก
อืม น่ารักมาก
ออกตัวก่อนคือยังไม่ได้ดูเต็มๆนะแต่เพลงอาจจะต้องได้ฟังไว้บ้างนะคะทุกคนเพราะว่าเรื่อง
อืม
story มันหนีไม่พ้น
จริงเห็นประจำเลย
เนาะเพื่อนเราก็ใช้เป็นเพลงในหลายๆ
แน่นอน
ใช
Twitter ใน
ถูกต้อง
่
หลายๆ Story เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็เรื่องเพลงคงห้ามไม่ได้แล้วแหละ
จริง
มันปล่อยมาสักระยะแล้วด้วยเนาะกับ performance film อีกอันหนึ่งด้วย
อืม ใช
ใช่
ซึ่งอันนี้แตก่ต่างมาก
มาก เป็นที่กล่าวขานเต็มไทม์ไลน์
จำได้ว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันมีเหตุการณ์บางอย่างด้วยและยิ่งแบบพอเรารู้ว่าน้องได้รับเอฟเฟกต์อะไรมาแล้วพอสิ่งเนี้ยมันมาใน
อืม
timing ที่เป็นสิ่งหลังจากนั้นที่ปล่อยมันก็เลยยิ่งทวีความแบบเข้าไป
อืม จริง
support กันแบบแตกแตนออกมานะคะซึ่งเราก็กั้นมากแบบ
อืม กันมาก
ทำไมนะถึงยังไม่ได้ดูสักทีอะไรอย่างเงี้ยจนแบบ
อืม
เออ
แทรกคิวมานะคะก็
สักหน่อย
ทำก่อนนะทุกคนส่วนเอ็ม
อืม
วี ทราบแล้วนะคะ
เดี๋ยวตามมา
จ้ะ
ใช่เดี๋ยวตามมาจะมีกี่คนจะมาในรูปแบบไหนยังไงก็ออกตัวไว้ก่อนเลยละกันว่าอาจจะไม่ได้ครบหรอกทุกคนก็เดี๋ยวว่ากันว่า
อืม
จะเร่งทำหรือจะ
ยังไง
อดทนเออว่ากันนะคะทุกคนแต่ก่อนที่จะไปดูกันก็อย่าลืม
อืม จ้ะ กดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะก็ฝาก
subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
Membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคะแนนพิเศษมากมายรออยู่ใน playlist Exclusive for Member จ้า
โปรเบเบอร์จ้า
ครับ
แล้วยังมีปุ่ม Super Thanks นะคะ
ซูเปอร์แตง
ฝากกดให้กำลังใจพวกเราได้เยอะๆเลยนะครับผมแปะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ Lie With You ก่อนนะคะ
โอเค
ไปค่ะ
ไปจ้ะ
น่ารักอ่ะยัง
ขอโทษค่ะ
ซ้อมซ้อม
อีโดนโบกเข้าค่อมค่อมจังหวะมา โอ้ ยผมสั้นดีจริงเลยอะ
นึกถึงน้องตอนซุปเอ็มเลยเนาะแบบผมแบบสั้นๆอู้
น่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารักอ่ะ
อืมแล้วน้องนางเอกน่ารัก
น่ารัก
เขินเวลาเราเต้นทำอะไรแบบนี้เนาะ
เป็นแบบเป็นแบบขับรถไปดูหนัง
จริง
เออ
เพลงดีจัง
อืม
ชอบที่น้องทำแบบนี้หมดเลยเนาะ
ไว้แบบกระทำกระทำความว่องอยู่
โห น่ารัก น่ารักมากเลยอ่ะ
น้องน่ารักมากเลยอ่ะทั้งผู้ทั้งเต้นทั้งนางเอก
จริง
ตาเป็นสมาอิเหมือนกันเลย
เอว
อืม
หล่อมาก ร่างพิชิตร่างพิชิตโอ้ยมัน
ดีมากเลย
อืม
สั้นมากขอร้อง
อ่ะ
กูก็เพิ่งรู้ตัวว่ามันสั้นขนาดนี้อะ
สั้น
หมายความว่าที่ฟังทั้งหมด
สั้นมาก
จริง
คือบทเพลงแล้วค่ะ
ใช่แค่นี้ค่ะ
สั้นจริง
สะ
ใช่
ไป
ฉันก็นึกว่ามันจะต้อง
เออ
เออแต่
ยาวกว่านี้ไหม
เออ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 อันนี้เราจะแบบพูดเป็นเลยหรือเรายัง
จบ งง
ได้หมด
ไงดี
ทีเดียวดีกว่าไป
อ่าได้
โอเคอ่ะ
performance film
ไป
ไป performance film ค่ะ
สิบ ว่าตื่นเต้น เริ่ม
มึงเขาใส่เชิ้ตขาวแล้วคือชอบเลย
เออ เก้าเก้าหกอะไรศูนย์สอง
สองเจ็ด
เจ็ดเออ
โอ้
อุ้ย
อันนี้ดูลึกลับ
อืม
โอ้ยล่อโว้ย
ว้า
ว้า
ว้าย อุ้ยชุดเลิศมาก
ล้างทองมาก มีแค่น้องเต็นที่ใส่อ่ะชุดแล้วแบบ
This way to water
เฮ้ยมันมีความแจ๊สแจ๊ส
ใส่เชิ้ตขาว
โอ้ย
เอาเลยเหรอ
โอ้ยลาตินมาก
จริงมันมีความโรตีนแจ๊ส
ชอบ
ว้าว
ชุดดีจังเลยอะ
โอ้
อุ้ย
เซฟ
เขินเยอะเพลงอ่ะ
เยี่ยวมาก
โอ้ยขนลุก
ว้าว Water
เยี่ยวจะแตกทุกคนแซ่บเกินน้องเต้น อะไรวะเนี่ย
Be my water ว่ะ
โอ้ยขนลุก
เออแบบนี้
กูไม่ทันได้ตั้งตัวมึงคิดออกไหม
เออเออดู เดี๋ยวเพลงก็คือ
กูแบบ
อ๋อ ขนลุก
This way to water
ตกใจอะ
โอ้เท่มากเลยอ่ะ
หล่อมาก
หล่อเลยอ่ะหล่อแบบ
ใจสั่น
แอดแท็กหัวใจมัม
หล่อ
ใจสั่นอะ
มี่
เหี้ยใจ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 กูเต้นแรงตามทำนองมาก
วิ
อืม
อืม
มันดูลึกลับนะอันเนี้ย
ใช่
อืม
คนเมื่อกี้หายไปไหนก็ไม่รู้
โหเท่มากเลยอ่ะข้างๆยังแบบอื้อหือ
อุ้ย
อุ๊ย
หึ
มีเสียงเหมือนเด็กน้อยเหรอ
อุ้ย
อุ้ย
หลอนดีเนาะ
อืม
ว้าว
โอ้ my
โอ
โอ
god
้
้
สระน้ำเหรอ
อืมอืมอืมแต่ว่าใช่สัต่ว์น้
ใช
เออสระว่ายน้ำแบบ
สระว่ายน้ำที่แห้งเหือด
ำว้า
ว้า
ยโอ้ว้า
ย
ย
Oh my god
โอ้ยขนลุกขนลุก
ว้าย
Oh my
อื
โอ
ม
โอ้ยขนลุก้อ่ะ
โอ้โห
โอ้ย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 
อันนี้สวยจัง
โห body อะ
ว้าว
Talking, you ain't hearing what they say. I know you love all the attention, but just come when you're with me. Baby, I never thought that
ว้าว
fall in love with me. Now I hear you, I go and, and see. Don't take the information if you don't hear nothing from me.
อื ม
อืม
Oh no.
ว้าว
She said, you on the first page,
ว้าว
You've been stuck like Medusa messing up. So get it together.
ว้าว
ไอ้เหี้ย
โอ้ยดีมากดีมาก
Oh my god ความหมายแบบ
เลิศ
เหมาะนะ
สะใจมากอีดอก timing ก็ดี โห
แต่เพลงดีมากเลยนะเนี่ย
แซ่บมากน้องเต้น
ว้า
อันตรายจริงๆอันตรายกับใจมามี
ว ว้าว
โอ้ยภูมิใจอ่ะ
ว่าเขาเต้นดีมากเลยอ่ะ
อืม
โห
หา
โหเต้น โหเต้น
อ๋อ อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ดีเกินนะดิ
อุ้ย
ว้าย
อุ้ย
มีสองคน
เขาแบบเออมีสองร่าง โอ้ เช่น
เออ
ว้า
อื้อหือ
เออ
อื้อหือ
อืม เย้
โอ้ my god
จบไปแล้ว
ทุกคน
จบไปแล้วค่ะ
ทุกค น
เรียกอะไรไปยังไม่รู้เลยอะ
เดี๋ยวว้าวว้าว
แต่ว่าเสี่ยวเยี่ยวจะแตก
ว้าวอย่างเดียว
อันนี้เป็นเรื่องจริง
เยอะแตกจริง
เยี่ยวจะแตก
Lie with you
ทั้งคำแปลท่าทางการแสดงออกไวบ์ของเพลง
ภาพสวย
อืมภาพสวยมาก
ทุกอย่าง story
ดีมาก
คือเชื่อละกับกับคำที่เขาบอกว่า มีแต่เตนเท่านั้นที่
ที่ทำ
ทำได
ทำได้เป็นเพลงที่มีแต่เตนเท่านั้นที่ทำได้
้ เนาะ
ตอนแรกนั่งคิดว่า เอส เอ็ม ทู อย่าอวยเวอร์ได้ปะ
เออ
เออ
คือแบบว่าคำแปลไทยมึงเวอร์อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แอบแบบ
เออ ใช่
เฮ้ยเขาบอกว่าคุณจะได้เห็นงานศิลปะอะไรที่มันแบบชั้นสูงมากๆ
อืม
แล้วก็จริงๆคือชอบตั้งแต่ตัวปกตัวอัลบั้มหรือคำโปรยอะไร
ใช่เลย อ่า
อืม
ที่มันมีนัยยะสัญญาอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างศิลปะเนาะ
อืม อืม อืมอืมอืม
แล้วก็จริงๆก็คือแบบตื่นเต้นตั้งแต่พอได้รู้ว่าน้องจะมีโซโล่ซึ่ง
ใช
ตั้งตา
่
มันเป็นโซโล่ที่พวกเรารอคอยมากๆ
รอมากๆชิง
ต้องใช้คำนี้แหละเนาะว่าแบบเราตามน้องมาแบบ
ใช่
นานมากแล้วก็รู้ถึงหลาย ๆ เรื่องที่น้องเจอแหละ แล้วก็รู้สึกว่าจริง
อืม
ๆ คือเขาสมควรได้รับสิ่งนี้มานานมากๆแล้ว
ใช่
แล้วก็แบบพอมันถึงวันเวลาที่มันเหมาะสม อันนี้ก็ต้องใช้คำว่าแบบ แม้ว่าเราจะมารอรอมานานแค่ไหนแต่สุดท้ายเรารู้สึกว่าแบบเราได้เห็นมันแล้วอะ
อืม
อืม
เราได้เห็นมันสักทีแล้วก็แบบคุ้มค่าการรอคอยอันนี้แบบ
ใช่
bias ด้วยส่วนตัวแหละ แต่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยงานที่น้องถ่ายทอดหรือพยายามที่จะแบบพูดกับมันส่งมาถึงเราจริงๆ
อืม อืม
message ต่างๆ ที่น้องต้องการแสดงออกหรือหลาย ๆ อย่างที่มันเคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก่อนจะมาเป็นโซโล่ไม่ว่าจะ Station หรือผลงานอื่น ๆ ใด ๆ ที่เขาได้มีส่วนร่วมหรือได้แสดงความเป็นตัวตนอะเราพอจะรู้จักเตนมาในรูปแบบหนึ่งมาก
อือหืออืม
ๆ แล้วเนาะว่าแบบเตนมีความเป็น unique อะไรบางอย่างที่มันมีความศิลปะ แล้วก็แบบเป็นวายที่มึงแค่แบบสามแสนสาม
จริง
track นี้กูขนลุกแบบ
แล้วมัน
จริง
ขนลุกสู้แบบ
เหมือนเขาแบบไม่ดูถูกเราเลยอะ
สู้อ่ะทุกคนคิดออกปะ
ที่เรารอคอยแบบไม่ได้ดูถูกเราเลยคือแบบเสิร์ฟแบบทุกแบบที่แบบอยากจะฟังอะนึกออกปะ
เนาะ
อืม
จริง นี่รู้สึกว่า
เกินคาดไปมากเลยนะกาลาตินอะ
เขาทำการบ้านเยอะมากนะ อันนี้ในฐานะที่เราก็ตามน้องมาสักระยะ
อืม
เรารู้ว่าน้องมีของอยู่แล้ว
อืม
แต่แบบการที่จะกลั่นอะไรมาบางอย่างกับผลงานโซโล่ของทุกๆศิลปินนะ อันนี้พูดถึงว่าแบบการจะมาเป็นโซโล่อะมันมันผ่านการ
อืม
ใช้แรงเนาะ
คิดเยอะเนาะการที่จะต้องแบบ
ถูกต้อง
dive บางทิศทางหรือแบบตกผลึกอะไรบาง
สังเคราะห์อะไรอะ
ใช่
อย่างกับ
มันไม่ง่าย
แก่นหลักที่จะเอามาเล่า
อืม
ความเป็นตัวตน
ความเป็นตัวตน
อืม
อืม
ใช่ identity อะไรบางอย่างที่เห็นปุ๊บคือเต้นอะไรอย่าง
อืม
ใช
เงี้ยซึ่งอันเนี้ย่เป็นอะไรที่แบบ
อืม
โหงานยากนะ
ชัดนะ
ติ๊กถูกแล้วมันชัดมากทุกคนคือแบบ
อืมชัด
ไม่รู้ react อะไรออกไป แต่คือแบบกูฟินเกินอะดิ <laughs> คือนี่รู้สึก
จริง ฟินจริงจริง
ดีใจเนาะ
ว่าแบบ ภูมิใจใช้คำว่า
เออ
มากกว่าความว่าดีใจคือคำว่าภูมิใจเนาะ
มัน มันแบบมันตื้นตันมันมันอธิบายไม่ถูกพอพอได้เห็นจริงๆแล้วมันมันรู้สึกแบบเออทั้งดีใจตื้นตันภูมิใจมันแบบผสมปนปนเปกันไปหมดเลย
อืม
อืม
ที่แบบเรารู้สึกอะ
อีโมเนาะ
อืม
ว่าแบบเหมือนกับเราอยากเห็นน้องได้รับสิ่งนี้มานานแล้วอะจน
ใช่
อืม
วันเนี้ยเออเขาได้รับสิ่งนั้น
มันเกิดขึ้นแล้ว
เออมันเป็นสิ่งที่เขาสมควรได้รับแล้วแล้วเขาก็ทำมันได้ดีมากๆมันสมกับสิ่งที่พวกเรารอคอยมันสมกับความพยายามของเขาใน
ใช่
ในทุกๆ step ของชีวิตเขาที่เขาพยายามทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเออเราเราเห็นและรับรู้ในสิ่งสิ่งนั้นจริงๆแล้วเราก็แบบดีใจกับมันแบบภูมิใจกับมันมากๆอะไรเงี้ยเออแบบทั้งสาม
อืม จริง
track จริงๆอย่างที่เพื่อนพูดคือแบบมันดีมากเลยแล้วมันก็เป็นตัวตนของเขาออกมาแบบจริงๆเงี้ย
เนาะ อินเตอร์มา
ใช
ใช่จะบอกว่า
่
ก
ภาษาอังกฤษ
เพลงอ่ะ
เป็นภาษาอังกฤษ
เออมันอินเตอร์
ใช่
ล้วน
มัน
มาก
ทั้งหก track เลยนี่ใช่ไหมที่นางบอก
เนาะมันทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงความเป็นเขาได้ง่ายยิ่งขึ้นอ่ะ
นี่ตอนแรกตกใจนะ
จริง
ความหมาย
แบบ
อินเตอร์
คือแบบ
เปิดอังกฤษล้วนมาแบบโหเต็นไม่ทำเพลงเป็นอังกฤษล้วนทั้งอัลบั้มเลยเหรอแบบสะใจมาก
อืม อืมอืม
สะใจแบบนี้จริง
แล้วแนวเพลงแบบคนละแบบหมดเลยอ่ะตอนแรกเห็นในข่าวบอกจะมีเพลงแบบแนวลาตินว่าฮะแต่จะทำลาตินยังไงออกมาวะ
ๆอืม
แล้วเราได้นะ
อีเหี้ยเพลงดี
ได้เลย
ซึ่งเขาเป็นคนที่มีการใช้ร่างกายแล้วก็ถูกต้อง
มาก เขามามี sense ใน taste ใน music ด้วยอ่ะ
คือจริงๆนี่รู้สึกว่าเต้นมีมี body หรือมีสไตล์อะไรบางอย่างที่มันมันไวแบบลาตินมากๆตั้งแต่
อืม ใช่
อืม
ต้น
ใช่ใช่ตั้งแต่
อืมอืม
การที่เขาชื่นชอบการถ่ายทอดศิลปะแบบ
ต้น
contem หรืออะไรบางอย่างที่มันมีความแบบ
ผิวไหว
เออเขามี
อืม
อืม
ความแบบ feminine แล้วก็มีความเป็นแบบ
อืม
manly มากๆ
ใช่
จริง
คือเขาเป็นคนที่ยูนิเซ็กระดับที่แบบ
โหสูง
ถูก
ฉันสามารถพูดคำว่า
มาก
มึงเต้นหล่อมากและผ่านไปวิเดียวก็คือมึงเยี่ยวจะแตก
ใช่
เออใช่
ไปในเวลาเดียวกัน
นะ มันมีไวบ์ของความเซ็กซี
อย่างนี้เล่ยอ่ะ
ใช
มันมีไวบ์ของความแบบด้วยด้วยสายตาใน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 ความรู้สึกของเราคือเราสามารถรับรู้
ยูทุก่คนคิดออกว่า โอ้ ขนลุกอ่ะ
inner ของการแสดงออกทางสีหน้าและสายตาของน้องเต้นเวลาแบบเรื่องสายตาของเขาก็คือ
อืม
ใช
ในหลายๆเพลงในหลายๆครั้งเราเคยพูด
่
จริง
มาเสมอเลยว่าโหน้องแสดงออกทางสีหน้าได้ดีมากๆอะไรเงี้ยมันมันดึงดูดความ
เราเข้าไปในเนาะ
เออ
อืม
ใช่เลยแล้วแบบอย่างใน
ทุกอย่างมันเลยสั้นมากมันจบเร็วมาก
ใช่ อย่างอะไรวิทยูคือจบไวมาก แล้วมีน้องนางเอก
กูเรียกใหญ่มากเพราะว่ากูคือทุกคนเราไม่เคยได้เห็นคิดออกปะแล้วเราก็เห็นเป็น
เออ
cut
เออ
เออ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 
และฉันคิดว่าสิ่งนั้นคือ cut ไม่กูดูเต็มแล้วค่ะ เพราะนั่นคือแบบเดียวเท่านี้เลย
ใช่ประมาณ
ดิฉันก็คิดว่า
เออแต่
หนึ่งนาทีกว่ากว่า
ฉันจะได้มาดูอะไรที่มันยาวกว่านี้ไง
อ๋อเปล่า
อ๋อเปล่าหมายความ
แต่มัน mass
เท่านั้น
ว่าที่กูดูทั้งหมดคือ
มากเลยนะ
ทั้งหมดแล้ว
เต็ม
ทั้งหมดแล้ว
ทั้งหมดที่ Lie With You มีนี่อ้าว
จบแล้ว
คิดออกไหม
แต่เพลง mass มากเลยนะแบบ
เนาะ
mass แบบมันไปเร็วมากเลย่อ่ะ
ใช
จริงจริง
จริงแล้วน้องนางเอก เอ็ม วี คือน่ารักมาก
น่ารัก
น่า
คือ
มาก
รัก
คืออยู่กับเต้นแล้วแบบ
เข้ากัน
น่ารักทั้งสองคนเลยเออเออ
โมเอ โมเอมาก
เหมือนน้องเขาจะเป็นคนญี่ปุ่นด้วยเนาะใช่ไหมน้องนางเอก
ใช่ค่ะเป็นคนญี่ปุ่น
เอ็ม วีก็คือน่ารักมากๆเลยเนาะ
มีความเข้ากับเต็น
ใช่แล้วก็
เต็นจังมาก
จริงจัง
แล้วก็ดูเอ็ม วี ก็ไม่ได้ดูแบบตีความอะไรยาก
ๆอือหือ
ยาก
มากมาย
อือหือ
มากมายอ่ะแต่น่ารักอ่ะแบบ
เนาะมันมันสามารถเข้าใจได้ในเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเออ
ดีอ่ะ
จริง
เฮ้ย
ดี
ข้างรัก
อยากฟังเต็มๆแล้วอ่ะ
จริง
เขินมากนะคือนี่รู้สึกว่าจริงๆคืออย่างที่บอกไปเนาะเราเห็นหลายๆอย่างเวลาน้องเต้นจับคู่กับใครหรือไม่ว่าจะมี unit มีอะไรก็ตามคือเคมีสาธารณะอันนี้คือ
สถานะจริง
ติ๊กถูกจริงๆคือเป็น
เจนมาก
เป็นคนที่มีเคมีอะไรบางอย่างที่แบบสามารถเปลี่ยนไปตามการแต่งตัวตาม
คอนเซปต์เนาะ
อืม
คอนเซปต์ที่ได้รับหรือตาม inner ในเพลงหรืออะไรก็ตามแต่ที่เขาได้รับบทบาทแล้วและเรารู้สึกว่าน้องเป็นเหมือนแบบ หนึ่งศิลปินหนึ่งตัวละครที่สามารถแบบเหมือนแบบเอาเสื้อตัวนี้มาใส่ก็
เป็นอะไรก็ได
อืม้
ใช่เขาสามารถปรับเปลี่ยนไปได้แล้วก็แบบ character ตัวนี้อาจริงอยู่ฉันมีความเป็นหมอมีน้องเต้นอยู่สูงมากแต่แบบปฏิเสธไม่ได้เลยจริงๆว่าแบบเยี่ยวจะแตกคือ
อืม อืม
เขาหล่อมากเนาะ
เขินคือรู้สึกแบบ เขามีความร่างที่ฉีกเข้าแล้วมันเขินอะ
ใช่
คือ เรารู้สึกว่าเขาอยู่กับน้องผู้หญิงมันเขินแบบ
เขินมาก
เขินแบบมึง
เขินตั้งแต่สมัยแสดงซีรีส์อะไรไม่รู้แล้วอ่ะ
เราอยากมีแฟนดีๆมามองเราด้วยสายตาข้างรัก
ว่าแบบ
ใช่ปะ
แบบนั้น หรือการขับรถให้เรานั่งแล้วก็สบตา
ฉัน สายตาที่การมองน้องผู้หญิง
อ้อยจอยเอื้อยกับ มึง
เออ
นั้น
คือแบบ
ไม่ไหวอ่ะ
กลืนกลินกลืน
อิจฉา แม่แม่ก็คือเกือบฉีกสัญญาแล้ว
แม่คือ
มึงเขินมากนะ
เออเด็กเขิน
ไม่เคยเขินจริง
ตั้งแต่ตอนที่ดูหนังสั้นแล้วนั้นก็คือ
อืมอืม
ใช่
อิจฉาน้องจะแย่อยู่ละ
ที่ใส่หูฟัง
เออใช่
อันนั้นคืออิจฉาจะแย่
หมามีหัวปวดหัวเลย
วันนี้ปวดหัวเลย
โอ้ยอันนี้คือแบบมึงมาเต้นออกแอคคือมึงน่ารักมาก
เออ น่ารักมาก
น่ารักมากเลย
ทุกการเคลื่อนไหว
น่ารักมากแต่ในความน่ารักมันมีความแบบมีความเป็น
เออ
เท
แบบ
่
อื
เท่หล่อ
ม ใช่
เขาอยู่กับน้องผู้หญิงเขาไม่ได้ตัวเล็กอะไรเลยเขา
อบอุ่น
เออ
เป็น
ในใจกูกำลังคิดคำนั้นว่าเขาอยู่กับน้องผู้หญิงก็คือเขาเป็นผู้ชายตัวสูงคนหนึ่ง
เขาไม่ตัวเล็กอะไรเลย เขาเป็นผู้ชายสูงมาก
มึงเขาเป็นคนแบบ
แต่ว่าบังเอิญอยู่ในวงแล้วคือตัวเล็กอื่
ใช ซึ่งแบบจริงๆน้องแต่จริงๆน้องเต้ก็ตัวเล็กแหละเวลาแบบที่เจอเวลาอยู่กับทุกคนอะไรเงี้ยเขาไม่ความจิ๋วอะไรเงี้ย
ม ใช่ เออเออใช่ แต่ถ้าสมมติอยู่กับเราเขาก็สูงไงเออ
ใช่ถูกคือเขาเป็นมาตรฐานชายไทยปกติแหละทุกคน
ใช่ เออ
น่ารักมาก
แต่เราแบบฟังก์ชันในตาและ
ขอโทษทีที่มามีเห็นเป็นสามเซน
หัวสมองอะ ถูกก็เลยรู้ตัวฉันนี่อะไรอย่างเงี้ย
เป็นสีส้มเป็นสีส้ม
ซึ่งแต่พออีกสอง track อ่ะอันนี้แบบตื่นเต้นมากอันนี้
โอ้โห
จริง
ออกตัวเลยว่าคือแบบไม่รู้มาก่อน
ไม่เห็น
ไม่อยากเขาเรียกว่าอะไร
เห็นแวบๆคนแบบเออคัดคัดอะไรอย่างงี้
เห็นชื่อเพลงบ้างว่าแบบเขา spoil ว่ามันจะมีหก track นะชื่อแบบรันมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า มีอะไรอย่างงี้อืม
ซึ่งแบบ นี่รู้สึกว่านี่ไม่ได้ไปหาข้อมูลอะไรขนาดนั้นเพราะว่าไม่อยากโดน
อืม
spoil ใช่ปะ
อืม
แต่พอแบบเห็นกระแสละอย่างที่เคยเกริ่นไปตอนเปิดคลิปเนาะว่าแบบ
อืม
ณ timing เวลานั้นทุกอย่างมันค่อนข้างคุกรุ่นมากๆแล้วแบบแฟนเต้นค่อนข้างแบบ
อืม
รอสิ่งที่จะ support เขาหลังจากนั้นแล้วพอแบบสิ่งเนี้ยมันออกมาแล้วแบบ
อืม
ตุ้ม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 
ฉันเห็นความที่แบบ ความเหมือนทุกคนแบบโหมกระหน่ำไป support แล้วก็
พร้อมเรียงพร้อมใจ
อืม
ทุกคนเหมือนแบบพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแบบ มึงแบบมาทำให้ครั้งนี้มันดีที่สุดแบบ support น้องให้เต็มที่เหอะเพราะว่าแบบน้องบอกเราผ่านงานมาจริงๆว่าเขาทุ่มเทมากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งฉันก็ตื่นเต้นมากว่าแบบสิ่งนั้นคืออะไร
อืมอืม
สิ่งนั้น
นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คืออะไร
ที่ทำให้แบบทั้งไทม์ไลน์ทั้งด้อมพูดเป็นเสียงเดียวกันขนาดนั้นว่าแบบ
อืม
น้องตั้งใจกับมันมากเราเห็นความตั้งใจเห็น passion ทุกอย่างคือเต็นแบบถูกทุกข้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผ่านตามมาเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบพอมาได้ดูเต็มๆแล้วรู้สึกว่าเป็นสอง
จริง
track ที่ ฉลาดเลือกมากเลยอันนี้จากใจคนที่ยังไม่รู้ track ที่เหลือแหละแต่รู้สึกว่าแบบพอด้วย
อืม
timing ต่างๆแล้วเขาเลือกสอง track ที่มันมี
เอามา present นะเนาะ
อืม
เนาะมันมีความ present อะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบไอ้เหี้ย
อืม
title หลักจะขนาดไหนหรอ
จริงเออใช่
จริง
คือมันแบบเยี่ยวจะแตกจริงๆโอ้เธอคือแบบ
ด้วยรอ title หลักมากเลยนะ
จริง
เยอะจะ
มึงคือไม่คือแบบคือคิดดีไม่ได้คือแกคิดออกปะว่า
ใช่
Be my water
ว่าแบบ
คือไม่คิดว่าเรา
มันแบบ
เราธีมเต้นของเต้นจะแบบเนี้ยนึกออกปะ
มีไว้แบบเซ็กซี่
คือแบบฉันคิดถึงร้านฮาวาน่าโซเชียลซอยสิบเอ็ดเลยอะแล้วคือแบบเขาเปิดเปิดแต่เพลงแบบนี้ซึ่งแบบเฮียคือเพลงแบบเฮียเยี่ยม
เขินมาก เขินมาก
มึงแล้วหล่อหล่อมากคือ
มาก หล่อมาก costume ดีมาก
คือต้องพูดว่าแบบหล่อมากคือการใส่เชิ้ตสีขาวแบบพับแขนไปถึงข้อศอกมึงคือแบบ
เรียบเรียบ
คิดถึงต่อไปคิวบาจะเป็นเพลงแบบเนี้ย
ไม่ไหว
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 <laughs> ว่าไม่ไหวจริง
ไม่ไหวแล้วคือรู้สึกว่าแดนเซอร์ทุกอย่างส่งแล้วพอ
เออทุกอย่างไปด้วยกันหมด
inner ทุกคนคือแบบ
มันไปในทางเดียวกัน
มันแบบเนาะ
อื ม
sex appeal มันพุ่งมาเหมือนแบบมึงมันดูดเราเข้าไปแล้วคือแบบ
อืม
เลิศ
มันเป็นท่อนที่สั้นๆแต่มึงรู้ป่าวคือเขินจนแบบกูพูดคำว่าเยี่ยวแตกออกไปประมาณสามรอบได้ขอโทษจริงๆแต่คือแบบเยี่ยวแตกจริง
ขนลุก
มันเขินเกินเรื่องอ่ะทุกคน
เยี่ยวจะแตก
ไม่กล้าส่งไม่กล้าส่งเพลงนี้ให้ผู้ชายเลยห่วง
จริงๆ
เอามาหยุดนะ
เออ
ถ้าเกิดจะแปลเป็นไทย
มึ
save save
ก็คือ
save my
ง
มา
water งงไปหมดแล้วแม่
แล้วอีโดนหน้ากลั้นกลั้นกลืนเพราะเป็นคนไม่ได้คิดดีอยู่แล้ว
แปลเป็น
ความคิดดีไม่ได้เลย
เป็นแบบความแม่
เออนะ
คือแบบเอ้ยเขินเวอร์
มันเขินมึงเลยเพลงกูเขินมากกูแบบ
จริง แก้มจะแตกแล้วทางโน้นนะ
แปลเป็นไทยคือแบบ
กูไม่กล้าจะส่งเพลงนี้ให้ผู้ชายมึง
ไม่แปลแล้วแม่
ไม่แปลแล้วแม
นะ
ไม่ต้องแป่ลก็ได้
ฟังเพลินเพลิน
แต่แบบเนาะเออมันเป็น my
เออ
เป็นเพลงแบบประหยัดนะประหยัดไฟไป
water
เกลียดมาก
ก็ พยายามคิดไปในทางนั้น
เออประหยัดน้ำประหยัดไฟ
เออ
เป็นเพลง
นะ
save เวอร์เหรอ
ใช
ใช่ save
่
แต่ไม่ save ใจแบบนี้นะ
เออ
ให้โลกเราสวยพวกเรามาช่วยกัน
เออสวย ช่วยกัน Save my water
Save me water
เกลียดมาก
เกลียด คนแต่คือแบบ
แต่รู้สึกว่ามันจะ
เออ
mass มากนะเพลงเนี้ย
เยี่ยวใช้
รู้สึกว่ามันจะ
จริง
คำนี้
mass จริงๆ
ซึ่งรู้สึกว่า story สั้นๆตรงนั้นนะยัง
เฮ้ยเหนื่อย
พี่สาวละเต็น
ยังแบบ เนาะ
อืม
สื่อสารมาก
ยังสื่อสารเลยยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ย เขาจะบอกว่าเขามีตั้งหลายตัวตนมี
อืม
เออเออมีหลายมิติ
หลายมิติอ่ะคิดออกปะคือเดี๋ยวขาวเดี๋ยวดำเดี๋ยวเซ็กซี่เดี๋ยวเท่เดี๋ยวอะไรไม่รู้กูงงมากกูตั้งรับไม่ทันกูตกใจแล้วคือแบบมันแบบเป็นแว็บเดียวที่แบบหุย
เออ
inner เขาไม่หลุดเลยนะ
อืม
กล้องไม่ได้จับไม่ได้ซูมนะแต่สายตาน้องเต้นที่พิงกำแพงอยู่ตรงนั้นนะ กระแทกเข้ามาถึงตรงนี้
จริง
นี่ชอบเรื่องราวมากเลยอ่ะ
เหมือนแบบจิกกูเข้ามาถึงตรงนี้เลยอ่ะ
เขาจะต้องมีบทบาทอะไรแน่นอน
เล่นสายตาดีแบบ
อืม
เล่นสายตาแบบ
เจาะเราสุด
จริงแล้วก็จริงๆ
จริง
เอส เอ็ม ไม่อยากจะด่าอะไรเยอะนะแต่มึงก็ตั้งใจดีก็โอเค
เออ
ถือว่าก็ยังเห็นการลงทุนไม่ได้ถ่ายกล่อง
เออ
ๆเออเขาก็มี
โง่ๆปะปะปิปี้
story อยู่
จริงเขาก็แบบ ก็ขอบคุณละกัน
เออ มีการแบบว่าให้เดินเดินไปสระน้ำแล้วแบบ
เอ อ
สวิตช์ปุ๊บเนี่ยเออ
นู่นนี่ ก็ยังเห็นถึงความพยายามของพวกมึงกันอะไรอย่างงี้อะไรที่ว่าดีก็ชื่นชม
เออก็ขอบคุณนะ
ใช่
เออ
ก็ถือว่ามีความตั้งใจในงานคือไม่ได้แบบ
ให้มันจบจบไป
ถูกยังรู้สึกว่าฉันรู้สึกว่าพอเห็นงานแล้วก็แบบสบายใจทันเป็นหนึ่งคืออย่างที่
เออ
อืม
น้องทวิตบอกจริงๆว่าแบบมาทำครั้งนี้ให้มันเป็นเหมือนครั้ง
มันเป็นเหมือน
ครั้ง
สุดท้ายจริงๆ
ที่ครั้งที่น่า
สุดท้าย
เพราะแบบ
จดจำเนาะ
ให้เราเต็มที่ไปด้วยกันอืม
เขาน่าจะเต็มที่แล้วเขาก็น่าจะภูมิใจอันนี้แบบเดาจากการที่ยังไม่ได้ปล่อยแต่ต้นเนาะแต่แบบ
อืม
รู้สึกว่าแบบเขาคงเห็นงานแล้วแหละแล้วก็แบบผ่านการ approve จากทุกๆอย่างแล้วเขารู้สึกว่า
จริง
มัน hap เขา happy
เต็มที่แล้วรู้สึก
ใช
แล้ว
ว่าโอเคมั่นเต็มที่จริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นมันเร็วๆเนาะแล้วก็แบบ
เนาะ ใช่
ทำเหมือนมันเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆเพราะเราก็ไม่รู้จริงๆแหละทุกคน
ว่าว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ใช
ใช่รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่
่
อืม
เออ
ที่น้องได้รับสิ่งนี้สักทีแล้วก็วันนี้เป็นวันกดแฟนคอน
ใช่
วันที่
วันที่สองรอบสอง
ที่เพิ่มรอบที่เพิ่ม
ใช
ใช่ก็
รอบ
แล้ว
น่าจะโซ
่
ก็ดูท่าทีว่าจะเอาจริงๆเฮ้ย
เอาแหละ เอาแหละทุกคนก็ เจอกันนะคะ
ขึ้นขึ้นแดง
ยินดีเนาะ
ไป
อย่างไวมาก
ส่งพลังให
ใช้
ในพื้นที่ที่ทุกคนมีความสุขร่วมกัน
เต้นกัน่เยอะ
อืมอืม
จริง
ๆจริงนี่รู้สึกว่า
อืมอืม
เรารอคอยมากๆแล้วก็แบบดีใจกับน้องมากๆจริงอยู่ในตอนแรกที่แบบเพิ่นเห็นหลายๆกระแสเนาะแล้วมันก็มีความแบบ fail fail ไปแบบ
ๆเยอะ
fail ไปมากๆใครที่ตาม Twitter เราก็รู้เราอินอินร่วมสูงมากเลยเพราะรู้สึกว่าแบบ
อืม
เราออกตัวมาโดยตลอดอะถ้าใครที่เป็นแฟนช่องใช่ไหมว่าแบบพวกเราเป็นแม่น้องเต้นแบบแม่น้องเต้นแบบกรีดเลือดออกมาจริงๆอะคือรู้สึกว่าแบบ อภิเษกกับสิ่งที่เขาเป็นแล้วก็ปรารถนาดีกว่าใช้คำนี้ว่าแบบอยากให้น้องได้
ถูก
ได้รับสิ่งที่ดีหรือแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ
ถูกต้อง
ได้ไปได้ไกลเท่าที่เรา
ถูกต้อง
เขาจะส่งเขาไหว
จะส่งไหวแล้วก็เรารู้สึกว่าแบบบางเรื่องมัน มันเหนื่อยที่จะทำความเข้าใจอะกับกับแบบ timing ต่างๆที่มันค่อนข้างแย่มากๆอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรา
อืม แย่จริง
เหนื่อยว่ะแต่แบบ
อืม
ในในท่ามกลางไทม์ไลน์ที่มันค่อนข้างขุ่นหมองมากขุ่นมัวสุดๆอะไรอย่างเงี้ยมันยังเห็นเส้นใยอะไรบางๆของแม่น้องเต็นด้วยกันอะไรเงี้ยที่รู้สึกว่าแบบ
ต้องสู้นะทุกคน
เออเราต้องจับมือกันไปเราต้องแสดงพลังอะไรบางอย่างหรือแบบ
เออเหมือนกับ จริงอยากทำให้เขาเห็นว่า
เนาะ
เราทำได้อะในการแบบจะส่งเขาอะ
ถูก แม่น้องเต็นห้าร้อยคนเนี้ย
เออ
ทำได้จริง
<laughs> คนเนี้ยเออ
ซึ่งแบบเฮ้ยงงนะแบบ
ๆอยู่ดีๆก็งอกเงยขึ้นมา
เออบัตรคอนหมื่นสองก็คือหมดไป
บ้า
ตลก
เตยเรา
เฉย
มากคือก่อนแบบ
ในด้อมเรามีแค่ห้าร้อยคน
จริงแฟนคอนวันแรกทุก
ห้าร้อยคนแบบใดนะ
ใช่
คนขายฉ่ำแต่พอรอบสองเงียบ
จริงๆ จริง มา มาเลยค่ะอยากไปดูมาเลยค่ะ พอเพิ่มรอบเท่านั้นแหละเงียบเลย
เงียบ
เหมือนไม่มีการ <laughs> เหมือนไม่มีจองบัตร
ทุกเงียบจริง ไม่มีแท็กนั้นอยู่เลยแบบ
เงียบ
จริง
ทุกคนบอกมึงจากสิ่งที่คิดว่าต้องซื้อมาแจกตอนนี้ไม่พอกด
แท็กคอนคือเงียบกริบ นะ
ใช่
แล้วไม่แล้วไม่ได้กันด้วยเออนี่เลยรู้สึกว่าแบบ
จริงก็
ขอให้น้องเนาะ
โหมันเป็นสัญญาณที่ดีมากๆของปี
ใช่ จริง
ให้น้องแบบ
นี้เนาะ
ดีใจดีใจ
ตกคนได้เยอะๆมากแล้ว timing ทุกอย่างรายการกำลัง
จริง
on แล้วทุก
จริง
โอ้ใช่ทุกอย่างเลย
คนได้พบเจอน้องในในด้านที่น้องน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่โอ้ ใช่เหมือนเหมือนสอง track ที่ปล่อยออกมาล่าสุดอย่างแบบ Water กับ Dangerous รู้สึกว่าแบบตกคนข้างนอกมาเยอะมากเหมือนกันนะหมายถึงว่าคนที่เขาได้เข้าไปดูแล้วเห็น
เนาะ
performance ของน้องแล้วเขาก็รู้สึกว่า คนคนนี้คือใครอะทำให้ทำไมเขาถึงแบบดูเก่งดูมีความสามารถจังทำไมเขาถึงเต้นได้ขนาดนี้อย่างแบบโห
อืม อืม
Dangerous ต้องแบบยอมรับจริงๆว่า
จริ
เยี่ยวแตก
กระดูกกระเดี่ยวลงไปแบบคือรู้สึก
นะ โอ้โห
ร็อก
ว่าเข้ากายภาพเลยอะ
รอ
เหมือนเอวแบบอย่างเงี้ย
รอ
จริง
<laughs> เหมือนไม่มีกระดูก
ไม่แต่แบบเพลงน้องเต้นทุกอย่างตั้งแต่ Station มามันยากมาโดยตลอด
ยากยากสำหรับการ
ยากมาตลอด
มันยากสำ
ที่เราจะเต้นตามได
ถูกแต่ว่าพยายามน้องพยายามแล้วกับ
้
challenge ที่เบาลงแต่แม่ก็เหนื่อยอยู่ดีลูกแม่แบบ
เขาก็ออกมาให้หลายแบบให้
แม่ไม่
น้องบอกว่าแม่ไป
ทุกช่วงทุกวัย
Lie With You
เออ
นอน
นะ
Lie With You พอได
ก็ได้
อ่า ไป Lie With You
้ หัวใจเออเออจุ๊บจี๊บ
เออแต่แดงจะแรดเก็บไว้
พักก่อน
เก็บไว้
เก็บไว้
<laughs> ให้น้องเต้น
ถ้างั้นต้องไปลงหมอ
เออ
ลงหมอ
ดมยาไม่หยุดนะคนเนี้ย
กายภาพ
เออแม่แม่
ยังไง
แบบ
ไงไงเอวมันน้องปุ๊บกระดูกก๊อก
แบบ เสียว ขอพูดคำนี้ได้ไหมเสียว
เซล
แสว
เสียวร่างร่างดำ
จริง ร่างน้องแดนน้องแดงใช่ไหมเขาบอกว่าแดงจรัส
ร่างน้องแดงเออเสียว
เดี๋ยวจะหลับ
เขาเรียกกันว่าเพลงแดงแดงจรัสฉันเห็นในทวิตเตอร์
ปวดหัวแล้วแดนเซอร์ส่งมากชอบมาก
เนาะ
จริง พอสอเยอะๆตรงนั้นเนาะ
ชอบตาชอบตาเวลาตาแบบ
ตาเนาะตาเหี่ยวตาแบบ
ชอบมองตามองตาแบบเวลาแบบซูมมาใกล้ๆแล้วชอบมองตาแบบ
เป็นคนหน้าแบบ
ตาแบบเป็นคนแบบมีเสน่ห์
มันดึงดูดใช่ไหม
มันดึงดูด
มันดึงมากเลยอะตื่นเต้นมากฉันรู้สึก
เฮ้ย ตื่น
มา
ว่าแบบ
เต้นกับ title track เนาะ
สิมาสิฉัน
ตื่นเต้นที่จะได้ดูสิ่งนี้สดๆขนลุกแล้ว
อ๋อเออว่ะใช่
ว้า
ขนลุกจริงๆทุกคน
ย ว้าย
แล้วรู้สึกว่าแบบเราต้องกรีดจนหมดลมหายใจกันไปข้างหนึ่ง
จริงฉันจะทำยังไง
เจอเพื่อนๆชาวช่องเยอะมากแน่ๆเออ
ใช่ ฉันขอลาไปทำของแจกกันละ
เออ
เออใช่
แม่น้องเต้น
เราต้องเตรียมกระเป๋าขนาดใดไปเหรอ
ใหญ่ที่สุดฉันจะเอาคอร์ดใบใหญ่ไปเลย
แม่แม่ดิฉันไม่กินข้าวใบ
เออเออ
oversize
นะคะ
ฝากดูแลพวกเราด้วยเหรอ
จะไม่ฝากดูแลของกินด้วยค่ะ
เมนที่มาดูตอนนี้เมนบอกว่า เออพี่พวกพี่เป็นอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ทำไมถึงต้องดูแลเออนะ
จริงก็แบบเป็นคนจนไง
คนจน
ไม่เป็นไรทุกคนเราเป็น
ดูไม่ออกเหรอ
lovely กลุ่มหนึ่งที่
เออ
เออ
เอออยากจะรอ support แล้วก็สนับสนุนน้องนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ ติดตามน้องแล้วก็ช่วย
ใช
จับมือไปด้วยกัน
กันเออ
่
อ๋อ
support น้องไปด้วยกันนานๆเลย
ใช่ใครเจอเราก็ทักทายได้นะคะไม่ต้องกลัวนะแบบ
จริง เจอกันนะ
เรียกดังๆเลย
ใช่ถ้าจำกันได้มันก็รู้สึกว่าแบบจากกระแสตอบรับ
อุ้ยหน้าพี่ไม่เหมือน <laughs> หน้าพี่ไม่เหมือนเหรอหน้าพี่
ไม่มีใครเคยทักเราแบบนั้นโดนเพราะเรา
เออเพราะเราใน
ทุกคนบอกว่าเหมือน
เหมือนเดิม
ตัวจริงกับในคลิปเหมือนกันเพราะว่า
ตรงปกสุด
ไม่สวยตั้งแต่ต้น
ไม่ได้สวยตั้งแต่ต้น
ๆ แรงอีกแหละ แรงอีกแหละ
ไม่สวยตั้งแต่ต้นหยุดโบกได้ยัง
เออ
ไป
ไม่หยุด
เราไปทำของแจกกันดีกว่า
ซ้อมเขาซ้อมเขาซ้อม
ไปทำของแจกละทุกคน
นะทุกคน
ค่ะ
ฝาก support น้องเต้นกันเยอะๆนะ
เย
เย
คะใครที่ยังจับมืออยู่ขอบคุ้ณจริงๆขอบคุณมากๆใครที่หลงมาทำความรู้จักฝากเต้นด้วยนะคะ
่ จริงจับไว้แน่นๆเลย ฝากด้วยนะ
ผลงานเยอะแยะมากเลยค่ะติดตามดู
ใช่
จริงเป็นคนที่วาไรตี้หลากหลายมากเลยนะคะ
ได้นะคะ
ต้องไปละสวัสดีค่ะ
ทุกคน อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้